สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันกับช่องน้องข้าวปุ้นบูดอีกแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะ มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าถ้าจะไปจดภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะ ภาษีแวต 7%เนี่ยค่ะ ควรจะเตรียมเอกสารอิหยังไปแน่นะคะ เดี๋ยวน้องข้าวปุ้นจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆต้องเบิ่งก่อนว่ารายได้เจ้าของเนี่ยมันจะเข้าเกณฑ์บ่นะคะ ส่วนมากนะคะ ถ้ารับเป็นเงินสดบ่เท่าใด แต่ถ้าเกิดรับเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยค่ะเพื่อนๆ มันจะพิสูจน์ได้ตรงนี้ล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะ ตามกฎหมายแล้ว ถ้าเกิดว่าเงินเฮานะคะรายได้เกิน1,800,000 บาทขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เฮาจะต้องนำส่งนะคะ เพื่อนๆ เฮาจะต้องไปจดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แต่ถ้ารายได้เพื่อนๆสามารถคุมได้ เพื่อนๆก็อาจจะบ่ต้องจดก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเฮาเข้าร่วมกับธงฟ้าประชารัฐแล้วนะคะ ร้านใดขายดีนะคะ มันก็จะมักจะเกินนะเพื่อนๆนะ ตรงนี้มันจะคุมยากนะคะ มันจะมีร้านค้าก่อนหน้านี้นะคะ เพิ่นไปเข้าร่วมแอปถุงเงินนำเพิ่นนะคะ เพื่อนๆ แล้วว่าเขาเจ้าบ่ได้เป็นคนจดภาษีมูลค่าเพิ่ม เพิ่นยังบ่จดทะเบียนอะนะคะ เขาเจ้าก็รูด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 นะคะ เพิ่นก็บ่ได้รู้ว่ากฎหมายใหม่เนี่ยมันออกมานะคะ รายได้เกินล้านแปดเนี่ยจะต้องเสียภาษี ตรงนี้มันก็เลยเฮ็ดให้รายได้เขาเจ้าเกิน เพราะว่าธนาคารเนี่ย คันเฮาบ่ได้เฮ็ดภาษีคุมร้านเนี่ย มันจะแจ้งเขายากนิดนึง เพราะว่าหยัง ตอนเฮาไปซื้อของนะคะเพื่อนๆ เฮาจะบ่ได้ขอบิลใบกำกับภาษีมาเลย ถ้าเฮาบ่มีบิลใบกำกับภาษี มันก็สิบ่สามารถเคลมแวตกลับมาหาเฮาได้เลยนะคะเพื่อนๆ เวลาเขาเรียกเก็บ เขาเรียกเก็บจากยอดเต็มเลยนะเพื่อนๆนะ จดกันไว้ก่อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าร้านเฮาเนี่ยมันมีการซื้อของทุกมื้ออยู่แล้วล่ะค่ะ ใบกำกับเขาเจ้าจะออกให้ตลอด ถ้าเฮาเป็นผู้จดแวตเฮาก็ขอเพิ่นนะคะ ว่าขอใบกำกับภาษีนำ หลังจากนั้นเฮาได้ใบกำกับภาษีซื้อมานะคะ ถ้าเกิดเฮาซื้อหลายเท่าใด เฮาสามารถเคลมแวตได้หลายเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ ถ้าเดือนใดภาษีซื้อมันหลายกว่าภาษีขายนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาสองยอดเนี่ยค่ะมาลบกัน ถ้าเกิดซื้อหลายกว่า เฮาก็ขอเคลมแวตกลับคืนได้จากสรรพากรนะคะ เฮาสามารถขอเงินคืนได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเดือนใดขายหลายกว่า เฮาก็นำส่งนะคะ ส่วนวิธีการเฮ็ดภาษีนะคะ เดี๋ยวน้องข้าวปุ้นบูดจะเอามาเฮ็ดไว้ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้จะมาเล่าวิธีการไปขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนเด้อค่ะ เตรียมสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็สำเนาหน้าบ้านเลขที่ที่ร้านค้าเฮาตั้งอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็รูปถ่ายหน้าร้านที่เห็นบ้านเลขที่นะคะ แล้วก็รูปภายในร้านจักสองสามรูปก็พอนะคะเพื่อนๆ ถ้าเฮาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน หรือว่าที่ร้านค้าตั้งอยู่นะคะ เพื่อนๆ เฮาก็เตรียมแค่หน้าสำเนาไปทะเบียนบ้านบัตรประชาชนที่เฮาเอาไปล่ะค่ะ เตรียมแค่นั้น แต่ว่าถ้าเฮาเช่าเขาอยู่นะคะ เฮาก็เตรียม หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนผู้ให้เช่านะคะ สอง สำเนาทะเบียนบ้านผู้ให้เช่านะคะ สามนะคะ หนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่ เอาจากไส เอาจากอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อนๆ ปริ้นออกมาแล้วให้เพิ่นเซ็นให้นะคะ แล้วก็ถ่ายนะคะ ใบทะเบียนพาณิชย์ที่เฮาไปจดกับเทศบาลกับ อบต. นี่ล่ะค่ะ ถ่ายสำเนาแนบไปนำนะคะ แล้วก็ใบคำขอ ภพ.01 นะคะ ไปขอได้ที่สำนักงานสรรพากรได้เลยนะคะ ใส่จำนวนสามฉบับนะคะ เพื่อนๆ วาดแผนที่บ้านอย่างละเอียดนะคะ ไปนำเด้อค่ะ สถานที่ร้านค้าตั้งอยู่นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็หลังจากนั้นที่เฮายื่นภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ สรรพากรเพิ่นจะออกมาตรวจสถานที่ประกอบการเด้อค่ะ ว่ามีอยู่จริงบ่นะคะ หลังจากนั้นเพิ่นก็จะอนุมัติให้เฮาเป็นบุคคลต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเด้อค่ะ ตอนน้องข้าวปุ้นบูดไปขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ น้องข้าวปุ้นบูดบ่แม่นเจ้าบ้านนะคะ น้องข้าวปุ้นบูดเป็นลูกบ้านนะคะ แต่มีสำเนาทะเบียนบ้านในบ้านหลังนี้นะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ น้องข้าวปุ้นบูดก็ให้พ่อนะคะเซ็นหนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่นำเด้อค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาบ่แม่นเจ้าบ้านเนาะ แต่เฮาเป็นคนขายของนะคะ เป็นลูกเป็นเต้าเพิ่นนะคะ เพื่อนๆ เฮาก็ให้เพิ่นเซ็นไปนำเด้อ เพราะว่าไปถึงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาขอมามันสิยากนะคะ เพื่อนๆ ให้เซ็นไปไว้ถ้าโลดค่ะ มันจะได้บ่ต้องวิ่งกลับมาอีกนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การจดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ตอนไปจดมันง่ายๆ หนึ่งค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนเฮาออกเนี่ยค่ะ มันจะยากนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ก็ลองคิดไตร่ตรองเบิ่งก่อนเด้อ แต่คันรายได้มันเกินแล้วอีหลีนะคะ ให้ไปจดซะเด้อค่ะ